นักศึกษาสาวราชภัฏนครปฐมเดินทางไปชี้จุดห้องเกิดเหตุพร้อมบอกยังมีอีกหลายคนในวันเกิดเหตุและจะเอาเรื่องถึงที่สุดทุกคนบอกไม่ทราบว่าแขนที่หักจะใช้งานได้เหมือนเดิมหรือไม่ คืบหน้ากรณีน้องพลอยนักศึกษาสาวราชภัฏนครปฐมถูกทำร้ายจนแขนหักเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 เวลาประมาณ 23:20 น.หลังตนเองได้ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีกับเพื่อนสนิทชื่อนายเคนอายุประมาณ 22 ปีเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีพอร้านใกล้ปิดตนเองและนายเคนจึงได้กลับมาที่บ้านของนายเคนที่อยู่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีก่อนพากันไปยังห้องพักในตำบลท่ามะขามจากนั้นได้เกิดการทำร้ายกันจนตัวเองแขนหักวันนี้เจ้าหน้าที่สอบเพิ่มเติมพร้อมพาชี้จุดห้องเกิดเหตุ 130/21 และตรวจสอบพบกล้องวงจรปิดมีอีกหลายคนที่อยู่ในคืนเกิดเหตุวันที่ 15 มีนาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวพลอยนามสมมุตินักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอายุ 20 ปีพร้อมบิดาและปู่ได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีเพื่อเข้าพบกับพันตำรวจโทบุญยศักดิ์ติ๊บมา สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมก่อนชี้ตัวผู้ที่ทำร้ายตัวน้องพลอยจนแขนหักอาการสาหัสหลังจากสอบปากคำเสร็จได้เดินทางไปยังห้องเช่าห้องที่ 130/21 ในตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อชี้จุดห้องเช่าในวันเกิดเหตุจากการเดินทางไปชี้จุดห้องเกิดเหตุได้พบเจ้าของห้องที่เกิดเหตุพักอาศัยอยู่แต่ไม่ใช่คนที่ทำร้ายตนเองแต่เป็นคนที่เข้าไปเช่าห้องรายใหม่ส่วนคนเก่าได้ย้ายออกไปก่อนหน้านี้แล้วเจ้าหน้าที่จึงได้ประสานกับทางเจ้าของสถานที่ห้องเช่าเพื่อขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดในคืนเกิดเหตุ โดยน้องพลอยได้ชี้ตัวผู้ก่อเหตุที่อยู่ในภาพนั้นได้ชัดเจน รวมถึงยังมีผู้ที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์คืนเกิดเหตุอีกหลายรายโอกาสนี้น้องพลอยได้กล่าวว่าจากการตรวจดูจากภาพวงจรปิดพบว่ายังมีอีกหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์คืนนั้นทุกคนเข้าไปในห้องทั้งหมดแต่ไม่มีใครช่วยเหลือตนเองและอยากขอความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่มากกว่านี้อยากให้เกิดความคืบหน้ากับเรื่องนี้ให้มากกว่านี้เพราะตนเองเวลานี้แขนยังเจ็บมากยังไม่ทราบว่าหายแล้วจะได้เหมือนเดิมหรือไม่ต้องรอผลจากแพทย์อีกครั้งแต่เวลานี้ยังเจ็บแล้วไม่มีแรงจับอะไรไม่ได้จะดำเนินการให้ถึงที่สุด ช่วงนี้ไม่ได้ไปเรียนอยู่ระหว่างลามีการติดต่อมาไกล่เกลี่ยมีการส่งมาทางไลน์ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีการพบตัวหลังเกิดเหตุแต่อย่างใด
ให้หนูพูดยัง ก็วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เรียกให้หนู มาที่เกิดเหตุนะคะแบบมาชี้ว่าแบบตรงนี้คือที่เกิดเหตุ แล้วก็เหมือนให้ดูแบบกล้องวงจรปิดนะคะ ว่า ในพื้นที่นั้นน่ะที่ห้องนั้นมันมีใครมาเพิ่มอีกไหมแต่ก็มีค่ะ หลายคนอยู่ ค่ะ แล้ว เหมือนแบบ คือทุกคนก็เข้าไปในห้องกันหมดเลยนะคะแต่ไม่มีใครช่วยหนูเลย ค่ะ หนูก็ อยากได้ความเป็นธรรม มากกว่านี้ ค่ะ หนูอะหลักๆเลยอยากให้มันคืบหน้าให้ไวมากๆค่ะ เพราะว่า ไม่อยากให้มันล่าช้า หนูก็อยากได้ความเป็นธรรม ของหนูค่ะเพราะแขนหนูก็เจ็บมากไม่รู้ว่าแบบ มันจะใช้งานได้เหมือนเดิมไหมค่ะ เห็นว่าแบบมีใครมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแขนอาการแขนอันนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวหมอเขานัดไปดูค่ะตอนนี้ก็ยังเจ็บๆอยู่ยังใช้งานไม่ได้ปกติจับอะไรก็แบบ เหมือนยังไม่ค่อยมีแรงค่ะ ไม่เลยค่ะ
เงียบเลย
ใช่ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อไม่ได้อะไรกันเลยค่ะ
ก็เราจะยืนยันเราจะขอดำเนินคดีเขา
ใช่ค่ะก็จะเอาให้ถึงที่สุด
เพื่อให้เป็นตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็การศึกษาการเรียนเรา
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปเรียนเลยค่ะแบบลาไว้อยู่ หลายวันอยู่ค่ะ
มีใครมาข่มขู่หรือว่าติดต่อมาอะไรบ้าง
ถ้าข่มขู่ไม่มีนะคะมีแต่แบบติดต่อมาว่าแบบขอไกล่เกลี่ยได้ไหมแบบเหมือนจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้
มีชื่อมีอะไรไหมรู้ว่าตำรวจ
ก็เคนเนี่ยแหละค่ะทักมาบอกหนู
อ๋อ
ค่ะ
หรือจากนั้นก็เงียบเงียบไปเลย
ใช่แล้วก็เหมือนแบบมีการขอโทษกัน ว่าแบบเหมือนขอโทษที่แบบต้องแบบให้แบบทำให้มาเจอแบบเนี้ยค่ะ
คือโทรมาขอโทษ
พิมพ์มาค่ะ
คือจะแชทมา
ใช่ คนอื่นไม่มีค่ะถ้าที่ขอโทษก็มีแค่คนชื่ออาร์มแล้วก็เคน ที่แบบมาขอโทษอะไรเงี้ยค่ะ
แต่หนูก็ยืนยันว่าจะ ดำเนินคดี
ใช่ค่ะ